กูดังโต๊ะด้วย
เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่ผมสองชาวนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับมาอยู่กับพี่แวบพี่เฟรมแมงดาแล้วก็ไอ้ไทม์ทุกคน
เออ ยอดสุด ครับแล้วไอ้นี่ใครเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ม่อน
อะไรพี่
มึงอย่ามาโกหกผู้บริโภค
ว่า
มึงมาบอกว่ามาอยู่กับพี่เวฟอยู่กับพี่เฟรมอยู่กับแมงดาอยู่กับไอ้ไทม์ได้ไงไหนไอ้ไทม์อ่ะไหนพี่เฟรมอ่ะ
ทำไม
เออไหนอ่ะ
ไหนไหนไหน
เออเออนี่ใครอ่ะ
คนไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แล้วดูใครอ่ะ
อ้าว
มึงอะใครมึงเนี่ยใคร
มึงกับใคร
อ้าว
มึงเนี่ยใคร
มึงอะใครใครเนี่ย
มึงกับใคร
ใครอ่ะใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงใครเนี่ย
เออ
คนไหนเป็นใครกันแน่เนี่ย
โอเคทุกคนในวันนี้นะครับเราทำการเล่น
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราทำการเล่นอะไรพี่
ทำไมเรามีอยู่หกคนอ่ะ
เออ
เออ
เอา
ไอ้เหี้ย
ใคร
เฮ้ยเหี้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใครผีหลอก
เอ้ย
ไม่
เฮ้ย
เดี๋ยว
มึงย่อดิมึงย่อดิไอคนไหนที่มัน
ใครอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเรามีหกอ่ะ
อะไรพี่
เออ
เออ
มึงย่อดิ
เออว่ะ
แล้วนี่ใครอ่ะ
มึงย่อดิ
เออมึงย่อย่อ
อันไหนอันไหนไม่ใช่คน
กูย่อแล้ว
ย่ออ๋อไอ้
เนี่ย อ๋อนี่
อ้าว
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่คนเนี่ยเฮ้ย
อ๋อเข้าใจ ไอ้
โอเค
กู
นี่เนี่ย
ใน
ก็ตก
ไอ้เนี่ย
วันนี้นะครับเราก็เล่นซ่อนแอบไว้พี่นี่
กระจายหมดเลย
เหี้ยกูน่ากลัวเลย
ให้ไปดูก่อนให้ไปดูก่อนวันนี้นะเรา
อ่า
โอ้ย
ทำการเล่นซ่อนแอบซึ่งซ่อนแอบครั้งเนี้ยเราเล่นอยู่ในนี้เลย
โอ้โห
ไหนไหนไหน
โอ้
โว้
อ๋อต้องเดินโง่ๆใช่ไหมเนี่ย
เออเราก็ต้องเดินเดินแบบในการซ่อนแอบที่นี่นะครับผมว่าแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ
เนียนเนียน
เนียนเออ
เฮ้ยแต่หายากเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าจะให้ฆ่าหมดทุกตัวก็แย่แล้วเนี่ย
เออ
นี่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 
มา
เออ
เนี่ย
มาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มคนยังไงกันว่าใครจะได้เป็น
อ่า
นั่นสิ
เออ
ได้พี่
แล้วกติกาของ
บวชนะครับ
หนึ่งสุ่ม
เราก็คือว่าห้ามฆ่าเกินกี่ตัวหรือยังไงมีอะไรกติกาอะไรไหม
กติกาของเรานะครับผมคือเราสามารถฆ่าได้แต่ฆ่าตัวหนึ่งอ่ะต้อง
ฆ่าหมดเลยดีกว่า
reload reload ในการฆ่าอยู่ประมาณสิบสิบวินาที
ฮะ
อ๋อสิบ
นับในใจสิบวิอ่ะ
โอ้โห
อ๋อไม่ไม่ไม่คือ
เท่นานเลยเหรอ
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าพี่ฟันทีเดียวแล้วมันไม่ตายอ่ะ
เฮ้ย ห้าวิพอ
ฮะก็คือแบบฆ่าได้ทีละตัวไงก็แต่ว่า reload สิบวิไง
อ๋อแต่จะต้องฆ่าได้ทีละตัวแล้ว cooldown
ห้าวิพอมั้ง
เออมี cooldown ฆ่า
อ่าโอเคมา
อ่า
ถ้ามันจะหมด
จัดไป
map ไปหน่อยต้องแบบสิบสิบเออ
อ๋อเหรอโอเคโอเค
ต้องเดาเว้ย
สิบก็สิบ
ไอ้มึงมึงเอากูเลิก game mode สามก่อนตอนเนี้ย
โอเคได้ได้ เออ
เดี๋ยวทุกคนเราดู
เหี้ยคนน่ากลัวไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย
เออมาเดี๋ยวเราจะมา สุ่มกันเอ้
Survival at all
เอา
ยไฟ
แล้วทำไมบางคนยังเป็นอยู่วะ
มาทุกคน ก็วันนี้นะครับเราทำการสุ่มกันนะครับผมซึ่งการสุ่มนี้นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าคนถูกไหมหรือหกวะ
ไอ้แล้วทำไมมือกูหายไปวะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมผมเห็นบางคนเขาตัวจางๆกันไปเนี่ย
กูเนี่ยกูจางเนี่ยไอ้เหี้ยตัวกูจางเนี่ยคืออะไรเนี่ย
ฮะ เออมีอยู่สองคนเนี่ย
อะไรวะ ไหนจางวะไม่เห็นจางเลย
อ๋อเนี่ย เนี่ยเนี่ยไอเนี่ยจางเนี่ยไอเนี่ยใครเนี่ย
กูไม่เห็นจางทำ
เออจางพี่ก็จาง
กู กูจะอ่ะกู
เอ้ยเริ่มแล้ว
เออหายแล้วหายแล้วหาย
หายจางแล้วหายจางแล้ว
ลองกดย่อกดย่อ
แล้วเออ เอ้ยเดี๋ยวผมก็หาผมก็จางนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเงียบเงียบถอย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 
ฮะอะไรวะ
อะไร
เอ้
กูได้ไฟแอบ
ยเอาว่ะเอาว่ะ
เอ้ย
มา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 ผมผม
เฮ้ย
ฝ่ายหา
เอ้ยเฮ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 ้ยเออเอาเราต้องมีฝ่ายหาคนเดียวดี
ฮะ คนเดียวเลยเหรอ
ที่เหลือเป็นฝ่ายแอบ
เฮ้ย
โอ้ตาย
ไอ้ไฟหา
เออ
แล้ว
สองนี่ไฟหาสองนี่
เอ้ยงั้นสุ่มใหม่สุ่มใหม่ไป
อ่า
เฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาดิตาม
สมัยพี่สมัยสมัย
สุ่มใหม่สุ่มใหม่
โห
สุ่มใหม่ทิ้งไปเนี่ยเออ
โด อะไรครับเนี่ย
เออ มา
เออ
คนแรกครับคนแรกพี่แป๊บกด
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมี
ไปหา
ไฟหาสองอันน่ะสามอันน่ะ เอาเก็บเอาเก็บ
เออไปหาสองไปหาสองอ่ะพี่เว็บกด
เออเออ
ไปกดเฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ลดเลย
เฮ้ยไม่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมึงเนี่ย
ไม่ลดเลย
ไม่ใช่ละ
มึงเนี่ย
เฮ้ย
มึงเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อโอเคโอเคอ่ะอ่ะอ่ะคนอื่นบ้างคนอื่นก่อน
อันนี้ใครอ่ะมึงใครเนี่ย
ใครอ่ะ
แมงดาครับ
อ๋อ
เอาดิ
เอาไป
เออ
ไอ้
กัน
เดินดิ
ไปดาไปดาเปิดไป
ไม่ได้จัดเลย
เออเลย
ดาเปิด วายควายไปหามึงไงโง่
อุ้ยดีนะที่ไม่กดต่อ
ก็มันสลับกันป่ะ
เอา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 เก็บเอา
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ดูดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วของมันก็มึนเนี่ยแมงดาเอาของมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
ใส่
มึงเอาของมาใส่ดีๆดีๆเออ
เออ เอาแล้วฝ่ายหามีสามอ่ะ
เฮ้ยไฟหา
อ่าโอเค
ต่อไปตาม
อ่าพี่เฟรมพี่เฟรมอ่ะพี่เฟรมไป
ตามพี่เป๊
เดี๋ยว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 ตอนนี้เหลือผู้คนสุ่ม
หลายคนเหรอ
มันก็ต้องอย่างนี้ดิ ถูกป่ะมันก็
เนี่ย
เออใช่
ต้องมีสามอันดิเออมา
ใช่ใช่ใช่
พี่เฟรม
อ๋อ
พี่เฟรมพี่เฟรมก่อน
พี่เฟรมไปเลย
เออ
เอ้ยโอ้โห
ฝ่ายซ่อนป่ะฝ่ายซ่อนป่ะ
ม่อนก่อนเลยม่อนก่อนเลยเอ้ยเอ้ยผมก่อนก็ได้อ่ะผมก่อนก็ได้
อัน โอเคโอเคโอเค
เอาแยกกันนะมึงมึงไปยืนนะ
เอ้ยบอลสีแดง
โอ้ฝ่ายหา
เอฟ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 
ไปเร็วพวกเรา
ฮะ
เป็นแล้วเขาเล่น
เดี๋ยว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 มึงอย่าเลยมึงอย่าเลย
โอเคกติกานะครับผมกติกาของฝ่ายซ่อนนะครับฝ่ายซ่อนสามารถเอาไม้
เหลือซ่อนเลย
stick เพื่อทำการตีและวิ่งไปแอบได้นะครับผมส่วนฝ่ายหาคือต้องฆ่าได้นะครับหนึ่งการฆ่าจะโดน
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอด้วยขอด้วยขอด้วย
cooldown สิบวินาทีนะครับผมตาม
เย่
นั่นเลยนะครับทุกคน
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ไอ้พวกหาไอ้พวกโง่ไอ้ควาย
มีพูด้วยเหรอ
เออมีผู้แบบเผื่อพี่อยากล่อตีนไงแล้วก็แบบมี
ไป
อ๋อล้อตีน
อุปกรณ์ล่อตีนให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ มาเราจับเราจับเวลาทั้งหมดนะครับ
ผมบอกเลยนะตรงเนี้ย
เดี๋ยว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 กูมีข้อโต้แย้ง
เวลาทั้งหมดเอากี่นาทีดีพี่ ว่า
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยแม่งมีภูมิอยู่ข้างหลังเมื่อกี้
เอ้าเออ
เอาพวกเอาพวก
เฮ้ย ผู้ออกอ่ะ
ไม่มันมันถืออะไรมันก็อยู่ข้างหลังหมดเลย
ถืออะไรมันก็ไปข้างหลังเลย
เออ
เออว่ะ
เอา
เฮ้ย
เออว่ะ
เอาเอาเอา
อย่าเอาไว้แตกดิ
เอา
เฮ้ยดูก่อนว่ามันอยู่มันอยู่มันอยู่ข้างหลังทุก
เอาหมายความว่าไง
ไปลองลองเอาออกจากช่องเอาออกจากช่องมือเอาออกจากช่องมือ
คนหรือเปล่าขอดูก่อน อ่ะ นี่ออกจากเออออกจากช่องมือก็ไม่อยู่ข้างหลังแล้วพี่ดูดิ
เออใช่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 
โอเค
อ๋อมันจะอยู่อันอันแรกเว้ยพี่
แรก ของมาช่องแรก
อ๋อ
เออ
เออช่อง
ห้าม
มันอยู่ช่องแรก
แรกอ่ะ
ห้ามเอาไว้
มันช่องแรก
เออเออเออใช่
ช่องแรกอ๋อ
เย
ใช่ใช่
่
โอเคโอเคไปไป
มาพร้อมยัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แมงดามาดิ
เฮ้ยใจเย็นเย็น
เอ้ยไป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 
เอานะ พร้อมนะ
มึงจะหา
สามสิบ
ใครครับ
มึงเจอ
ยี่สิบเก้า
ใครครับเนี่ย
ยี่สิบแปด
ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ยฮะ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก
เออนี่ใครอ่ะ
ยี่สิบห้า
อะไรไอ้ทามไปเหี้ย
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ
รู้จักอะ
สิบเก้า
เข้าไปดูบนชนเท้า
แปด
เอ้ยล่วง
เจ็ด สิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งออกแมงดาใจเย็นใจเย็น
เอาเอา
เอ้ย
ใจเย็น
โอ้ยโอ้ยยังจะโกงเหรอเนี่ย
มาแล้ว
เฮ้ยเอาโกงอ่ะเนี่ยไม่ได้เริ่มมาโกงแล้ว
ห้า สี่สามสอง หนึ่ง อ่ะเริ่มได้สามนาทีสามนาทีเอ้ยเอากี่นาทีดีพี่
เอาวะเอาวะเอาวะ
แล้วแต่แล้วแต่
สามนาทีครึ่งนะสามนาทีครึ่งไป เอ้ย
เดี๋ยว
มาครับ
เออต้องเนียนด้วยต้องเนียนต้องเนียนเดิน
ตัวนี้มันออกได้ไงนี่
ยืนเออเออยืนเออเออยืนเออเออ
เอ้ยอยู่ไหนกันวะ
เรา
เฮ้ยเดี๋ยวมันทำไมมันออกมา
เราเราต้องแบบเดินแบบเดินแบบเอออะยืนแบบเอออะเข้าใจไหม
เฮ้ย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 อยู่กลางวงล้อมเลยว่ะ
เออยืนเออเอออยู่พวกมันพวกมันไม่รู้หรอก
เออเออมึงได้ไหมอุ้ยไม่ใช่วะ
โอ้โหเขาเดินกันสองคนเลยว่ะพี่
เอ้ยบอลเลยควาย
เออเดินเพลินเลยว่ะพวกเนี้ยดูดิ
ห้าหกเจ็ดแปด เออ
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เพลินเลยดูเดี๋ยว
เอ้
เออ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 
ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้ไอ้เดี๋ยววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เฮ้ย มาอีกแล้ว
มึง
วิ่ง
วิ่งแล้ว
ได้
เอ้าวิ่ง
เข้ามาเข้ามาพ่อแกไปแล้วไป
เออ เออกระเด็นไปดิ
เออ
แล้วไปแล้วไอ้เอ้ยไปแล้วไป
เนี่ย
ไม่ได้
เรียนอ่ะ
แล้วไปแล้ว
โอ้ ไปไหนแล้ววะ เอา
เฮ้ย
เอ้ยเมื่อกี้มันวิ่งสวนทางไปแล้ว
ไอ้ เอากูโดนตามล่าโอ้กูโดนตามล่าตัว่
ไอ้พวกโง
ไอ้ว่าเดินลุม
ไอ้
โอ้ยโอ้
ไอ้มอนเดินลง
อย่ามายุ่งกับกู
ไอ้มอนเดินลง
โอ้ยกูเจ็บ
เฮ้ยมอนมอนนับสิบวิได้ดิโอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้
ตายแล้ว
เออด
โดนกระทืบตายเหรูอ
ไอ้ว่ารัวเลยอ่ะ
เออดูดิดูดิคนตั้งกฎอ่ะคนตั้งกฎไอเดีย
เออ โกงอ่ะโกง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันตีไม่ตายวะ
โอ้โห
เอ้าไม่ตายได้ไงครับ
มันตีตายมันตีตาย
ตีตายตีตาย
ผมตีเจ้าแบบเป็นร้อยครั้งแล้วผมจะวันไหน
เอ้ยไม่มันตายมันตายคือ
เอามึงตีรัวเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ถ้าตีเมื่อกี้คือตาย
เอา
อืม
ตีรัวเปล่าตีรัวเปล่า
จากไหนวะเนี่ย
เออถ้าเกิดว่าตีอ่ะตีมันจะตาย
ไม่ใช่วะ
อะไร
ตัวไหนวะ
เอ
เฮ้ย
อ๋อ
ทำอะไรบ้านทำอะไรทำอะไร
ทำไมพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เออ กูบอกว่ากูเนี่ย
โอ้ ย แมงดามันโดนลุมแล้ว
ไม่อยากโดนลุมเฮ้ยนับสิบวิด้วยดิ
เอ๊ะสิบวิดิสิบวิดิ
นับสิบวิด้วยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้
เออโอ ไม่ได้นะ
สี่ ห้า หก
เฮ
เจ็ด
เมื่อกี้ไอ้มอน้ไอ้มอนมันเดินผ่านผม
ย
เก้า
เฮ้ยพี่เมื่อกี้
เดี๋ยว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 
เกือบไปเกือบไป
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะมีคนจุดพลุอ่ะมีคนจุดพลุอ่ะห้าวอ่ะห้าวอ่ะ
นอนได้นอนได้นอน
เอ็ม พี ซีตีต่อได้ไหม
ก็มาดิครับก็มาดิครับปุ้งปุ้งปุ้ง
อืมอืมอืม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็ม
ไม่ใช่อีกแล้ว
พีซี เอ็ม พี ซีตีต่อได้ไหม
หายังยากเลยจริง
ปุ้ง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 อ่ะดูดิ
ๆมันมีซอมบี้ด้วย
เอ็ม พีซีตีต่อได้ไหมเนี่ย
เอ้ยใครทำมีแบบวะเนี่ยไปหาไม่เจอวะ
ฮันแน่
เฮ้ยจะทันปะเนี่ยเอ้ย
โหลโหลเอ้ยจะทันไหมเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะอันเอ่อ เอ็ม พีซีตีต่อได้ป่ะ
เป็นดาวโดนลุมลุมเนี่ย
เอ บีซีเปิดประตูไม่ได้นะ
ไม่รู้ดิ
เอ บี ซี
ไม่
ใช่
เปิดประตูไม่
ไม่มันตี
ใช่
ได้นะ
มันตีได้เห็นปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนผมเห็นคนเปิดประตู
เอ็น พีซีเปิดประตูได้ดิ
เอ็มพีซีเปิดประตูได้เปิดประตูได้
ใช่เหรอ
เห็นมันเดินเข้าอยู่
อ๋อได้ใช่ไหม
เออเปิดได้
อ๋อนึกว่านึกว่าเอ้ยเห็นคนเปิดประตู
อะไรอะไรแมงดาอะไรว่ามา
เอ่อ N เอ็น พี ซี มันตีกลับได้ใช่ไหม
ใช่มันจะกระทืบมึงกลับได้อะถ้าเกิดหมั่นไส้มึงอะ
อ๋อ
เออ
ตีมันดิ
เหลือสามสิบห้าวิโอ้โหมันจะเร็วไปแล้
โอ้โ
ว
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันยากเกินเนี่ยเห็นเปล่า
ห
แล้วใครเขาเดินตาม
เออมันยากเกิน
ใครเขาเดินตามมานะ
จุดพลุจะหมดแล้วเนี่ย
เอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อน
เฮ้ยแล้วใครเขาวิ่งตรงนั้นวะน่ะ
เฮ้ย
ถือข้าวด้วยนะ มีข้าวติดหลังด้วยนะ
สิบแปดสิบเจ็ดสิบหกเฮ้ย
เข้าติดหลังเลย
ไอ้ไอ้เดี๋ยว
สิบห้า เฮ้ย
ข้าวติดหลังพี่เวฟ
เฮ้ย
ข้าวติดหลัง
เก้า
อะไร
ไปแปด
อะไร
คนตีกูไปไกลมากเลยโอ้
อะไร อะไร อะไรบอลเลยควาย
ว่าสวัสดีพี่เฟรมสวัสดี
อะไรบอลเลย
เอ้ยเอ้ย
ไป
ควาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรอะไรอะไรไอ้บอล
ไป
เลยครับเลยครับ
อะไร
ไปไป
เลย
อะไรไอ้บอล
หมดเวลาทุกคนหมดเวลา
อะไรอะไร
เลยครับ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 
เนี่ย
อะไรครับ
ว่านะ
ไปครับไปครับ
อะไรครับ อะไรครับอะไรครับ
มันหายากจริง
ไปครับไปครับ
ไอ้เนี่ย
ว่านะพี่หลักว่าไอ้เรื่องค่าย วี ซี เนี่ยมึงฆ่าฆ่าไปเถอะ
เออเห็นว่าบอกแล้วว่ามัน
มึงรู้ว่ามึงรู้
กูจะฆ่า
ยาก
ว่าบอลบอลบอล
หรอกเนี่ยมึง ตีมั่วไปเลย
ว่า
เดี๋ยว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 พวกมึงพวกมึงลงมาดูดูตรงกูเดี๋ยวพวกมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนวะ
เอ่อ
ไหนไหน
นี่นี่นี่กูกูอยู่นี่กูอยู่นี่กูมีพูดติดหลังเลย
เออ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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
เห็นแขนกูใช่ไหม
อ่า
เออคือจังหวะที่กูวิ่งหนีไปกูวิ่งมาอย่างนี้ใช่ไหม ปุ๊บ
อ่า
เออ
แล้วกูเลี้ยวเข้าตรงเนี้ยเข้าตรงเนี้ยแล้วกูก็แกล้งเดินออกมาแม่งผ่านไปเลย
เนี่ยพี่ไอมอนไอมอนมันเลือกสุ่มข้างๆผมเลยเว้ยไอ
วิญญาณไงวิญญาณ
และผม
มอนมันขึ้นไปข้างบนใช่ป่ะแล้วมันเลือกสุ่มข้างผมเลย
เดี๋ยวใครเปิดไอ้นี่เนี่ยใครเปิดซอมบี้เนี่ยไอ้เหี้ยกูเสียงร้องโคตรดังเลย
เออนั่นดิ
ผม
ซอมบี้เหรอ
ไอ้เว็บเว็บ ผมรู้ว่าเป็นเจ้าตอนเจ้าย่างกลับหลังมาพอผมหัน
ฮะ
นี่
หลังมาปั๊บมันก็หายไปแล้ว
นั่นแหละ
ใช่เปล่าใช่เปล่าดู
นี่แน่
กระจอกว่ะกระจอกว่ะเฮ้ยมีบทลงโทษอะไรกับพวกที่หาไม่ได้บ้างมั้ยเนี่ย
เออนั่นดิ
เอ้ย
เอ้ยเอาคุณคิดเลยคิดเลย
บทลงโทษเหรอบทลงโทษเหรอม่อนม่อนม่อน
เออ ได้สองร้อยเอาเอา
บทลงโทษไง
อะไรพี่
ขอแบบแอปสวัสดีค่ะแบบชัดๆดิ
สวัสดีค่ะ
ไม่กล้าไม่กล้า
แมงดาแมงดาอันนี้
ไปด่ามึงไป
ไม่กล้า
แมงดา
ด่าไปด่ามึงด้วย
ไม่กล้าด้วย
เอาเยี่ยอย่าเงียบดิเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
เอา เอ้ย
โอ้
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ยพวกเงียบว่ะ
มึงเอาเสียงมามึงเอาเสียงมา
อ่านี่นี่นี่สวัสดีค่ะ
เอ้ย
เอ้ยน่ารักจังเลยอะครับ
เฮ้ย คนต่อไปครับ
โอเคทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ
ต่อไปสุ่มครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งปิด เฮ้ย มันเร็วไปมันเร็วไปอย่าเพิ่งปิด
โอ้เจอกันอีพีหน้าแล้วกัน
รอบสอง
ไม่ได้เป็นแล้วหนี
นะฮะ
เอารอบสองก่อน
เอาใส่ดิเอาใส่ดิเอาใส่ดิ
ใส่เร็วใส่เร็วใส่เร็ว
อ่าใส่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 
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครจะใครจะกด
ผมบอกเลยว่าผมจะไม่เป็นฝ่ายหา
เอาเอาสีแดงใส่ดิเอาสีแดงใส่ดิไอ้สีแดงใส่
สีแดงใส่ดิแมงดา
ฮะไม่มี
สีสีแดงใส่เอ้าสีแดงหายไปหนึ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้อ่ะ
เอา
โอเค
โอเคพร้อมยัง
อ่ะ
ห้านะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
คนแรกไปเลย
คนแรกกด
กูนะกูนะเฮ้ยรี
เออเออ
ได้
รีเลือดดิดิ เดี๋ยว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 
เฮ้ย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 
เออ
ใครสลับไปสลับมาวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้มันมันเป็นทริคของผมอะผมจะทำยังไงก็ได้ปะวะเนี่ยเออ
อ๋อ เได้ว่ะโอ้โหเอาเอาม่อนม่อนเหรอ
มันเป็นทริคของผมอ
อ่ะต่อไป
ไอ้ต่
ะ
ใครใครใคร
อไปตากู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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอ้
เอ้
ยแย่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
แย่แล้ว
พี่เฟรมก่อนเลยพี่เอาเลยพี่
โอ้โหสองในสาม เอาพี่เอาพี่เอาเอาเฮ้ย
เวลาเวลาเวลาก่อนเวลาก่อนอ่ะ
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาแดงไอ้ควาย
มึงได้ใบแดง
เอ้ยเอ้ยมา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 ผมนะผมนะ
เฮ้ยกูได้เป็น
อะโด
ไม่
โอ้ยสบายแล้วสวัสดีค่ะอีกแล้ววะ
เอ้ยเอาไปเลยพี่เอาไปเลยอุปกรณ์ไป
สวัสดีค่ะเนี่ยมึงสวัสดี
ใส่หมวกด้วยพี่ใส่หมวกด้วย
เจอ
สวัสดีค่ะ
ไป
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ไอ้เหี้ยแม่ง
นับเลยพี่นับเลย
มึงกลายเป็นอีเฟมแน่นอนอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สามสิบนะสามสิบ
ไม่มีทางครับผมจะฆ่าให้หมดเลย
เอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
โอ้ย
ดับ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 
สามนาทีครึ่งเหมือนเดิมนะครับ
เอ้ยแอบดีๆนะครับแอบดีๆนะครับ
ไม่ไม่ไม่มอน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 
ว่าพี่
สิบห้าวิพวกมึงก็ออกมาเลยกระจอก
เออใช่
เออใช่ใช่ใช่
เออสิบห้าวิ
ไม่ต้องถามพวกมึง
สิบห้าวิอ่ะ
ก็ออกมาเลย
ว่าพร้อมหรือยังแค่นั้นแหละ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วมา
พร้อมเสมอ
โอเค
เลยมาเลยพร้อมแล้ว
อะ
โอเค
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ใครมอบตัวให้สองร้อยครับ
จะบอกอะไร
โอ้โห
เฮ้ย
แล้วทำไมมันดำน้ำช้าจังวะ
กินกันกินกัน
ตื้อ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 
เอ้ย ไอ้เหี้ยกูเห็นใครไม่รู้โดนตีอยู่ไกลๆไอ้เหี้ยสองโดนลุม
เอ้ยเอ้ย
เต
สองตัวเลยว่ะ
้ มันเป็นเยอะจังวะ
ตื้อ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 
เฮ้ยฆ่าให้หมดเลยแมงดาอย่าให้เหลือ
เฮ้ยแมงดาแมงดากำลังฆ่าอยู่แมงดาฆ่าอยู่
ใกล้หมดเลย
ไอ้นั่นใครอ่ะ
ตื้อ ตื้อตื้อตื้อ
อันเด้มีคนเงียบอ่ะมีคนเงียบอ่ะ
เอ้ยใครใครแม่งวิ่งเล่นมาบัดต่อยไว้
เอ้ยอุ้ยอุ้ยโจทย์เยอะโจทย์เยอะ
เอ้ยไม่พูดเยอะเจ็บคอไม่พูดเยอะเจ็บคอไอ้พวกโง่
สามนาทีครับ
เดี๋ยวกูจะตายแล้วเนี่ย
พวกมึงไม่มีทางหาพวกกูเจอหรอกไอ้พวกโง่
ไอ้เหี้ยคนน่ากลัวเลย ไอ้เหี้ยคนน่ากลัวเลย
มาเฟียเหรอวะมาเฟียเหรอวะ
ใครมอบตัวให้สองร้อยครับ
เฮ้ยใครมอบตัวให้สองร้อยก็มาว่ะ
เอ้ยเอ้ยใครใครวิ่งอยู่ข้างบนนะครับใครวิ่งอยู่ข้างบนนะครับ
โอ้โหใครมอบตัวให้สองร้อยว่ะไอ้เก้
ผมดิ
ที่ไหนวะ
ไอ้เพียมจะแลเรียนไอ้เพียม
กูฆ่าอยู่เนี่ยฆ่าอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบอกอย่าเพิ่งเล่นว่ะ
เฮ้ยใครวิ่งวะใครวิ่งวะแต่แต่มีคนวิ่งวะ
อ่ะเจอกันเจอ
เฮ้ยมันอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอามาดิเอามาดิ
อะไรอะไรกระเด็นกลับไปกระเด็นกลับไป
เอามาดิ เอามาดิ
กระเด็นกลับไป
เล็งไว้เล็งไว้
กระเด็นกลับไปกลับกลับมา
ไอ้กลายเป็น อี วี เอฟ แล้วว่ะ
ไม่นะ
อี วี เอฟ ไปหนึ่งแล้ว
ไม่หรอกมันกูสงสารเนี่ยมันหาไม่เจอไอ้เหี้ยมึงดูดิแบบก้อนใหญ่เลย
หายาก
กลัวไปตีแม่ง
จะ ล่าให้หมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนล่าแล้วว่ะเฮ้ยโดนไล่ตีแล้วว่ะ
เออ โอ้ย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 โอ้โหมาเป็นแก๊งเฮ้ยถ้าถ้ากูตายไป
เฮ้ยตายตายตาย
เสียสเปซ
เฮ้ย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 พี่เฟรมทำไมกระเด็นล่ะพี่เฟรมทำไมกระเด็นได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอามาดิเอามาดิ
เฮ้ยงงดิงงดิ
เอางงงง
ไหนวะยังไม่
งง
ดูวิ่งตามดิ
งงดิ
ไอ้เหี้ย
เนียนเลย
แม่งมีตัวเนียนเนี่ย
ไหนวะ
ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงแม่งกระจอกอย่างวะโด
เออ
มึงกระจอกวะเฮ้ยเราต้องบวกแล้วเราต้องบวกแล้วเขาไปตบสักทีดิเขาไปตบไอ้เหี้ยใครทักเฟซกูมาอีกแล้วเนี่ย
สองนาทีแล้วนะครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งทักเฟซกูมาอ่ะ
ปิ๊งเลยว่ะ
เฮ้ยทำไมคนทักเฟซเยอะจังอะครับ
งานกูเยอะหรือ ไม่
เฮ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่ไหนวะแมงดา
เฮ้ยมันยังฟาดพวกมึงอยู่เลยเมื่อกี้มึงไม่เห็นยังไง
เอ้ยเห็นอยู่มันมันไม่น่าวิ่งไปไกลแล้วดิ
ปะโถ
เอ้ยเอ้ยโดนว่ะโดนว่ะโดนว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปตีเขาไอ้เหี้ยแล้วเนี่ย
เฮ้ยเนียนวะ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 
เออเดี๋ยวนี้เหี้ยเลยว่ะแม่งอย่างโง่เลย เขาคือตัวนี้นะทุกคนเนี่ยนี่ตัวนี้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 
โหเนี่ย
หนึ่งนาทียี่สิบหกนะครับ
น่าจะเป็นเอมอนเนี่ย ตัวนี้
เดี๋ยวไปนึง
<laughs> ไอ้อย่าทำท่าหมุนเหมือน เอ็น พี ซี ด้วยไอ้สัส
เออ
ตายหาพวกนี้นี่แหละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปเดินเหมือน เอ็น พี ซี เป๊ะเลยว่ะ
เนียนไงเนียนไง
เฮ้ยเฮ้ยว่ามันต้องมีฟาดสักทีแล้วเฮ้ยฟาดสักทีฟาดสักทีดิฟาดสักทีดิ
ว่าไหนวะไหนวะเฮ้ยไอคนนี้เปล่า
เฮ้ยฟาดสักทีดิฟาดสักทีดิเฮ้ยเดี๋ยว
จะฟาดแล้วนะครับ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่อันนี้แหละมันเพราะเราสิงได้เอา
ไอ้แน
มัน่ไปไหนแล้วไอ้เหี้ยกูหามันไม่เจอเอา
ไหนวะอยู่ไหนวะดาวมึงอย่าเดินเฉยๆดิ
ไอ้บอลมันหายไปเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยกูละสายตามึงหายเลย
ไอ้นี่เหรอวะนี่เหรอไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ยที่ยืนอยู่กับผมใช่ไหมวะ
เฮ้ยไม่น่าตัวตาย
โอ้ย ลูกทีมกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงโง่เลยวะ
แมงดาตกตาย
ไอ้กูขออาหารที่เหี้ยไม่ทันใจวัยรุ่นไทยเลย
เอามึงไม่มีอาหารเหรอ
เฮ้ยมันมีอาหารได้ไม่ใช่เหรอ
เออ
เออมันมีอาหารให้โอ้โ
ใช่เหรอ
เนื้อเนื้อเนื้อย่าง
หไม่หยิบมาแล้ว
เฮ้ยพี่เฟรม
เอ้ยไม่มีใครจุดพงจุดพลุเลยเหรอวะ
เออพวกมึงกระจอกว่ามึงรู้ป่ะขนาดรอบพี่เฟรมอ่ะพี่เฟรมจุดพลุชิบหาย
เออ
เฮ้ยมันไปแล้ว
ตาย มึงตาย
เฮ้ยไปแล้วพี่พี่เห็นว่าพี่พี่
ไหน
เอามันพี่เอามันตาย
แล้วตายแล้วตาย
ตายมึงตายตายมึงตาย มันไปแล้วมันไปแล้ว ไอ้เหี้ยก็จุดพลุก่อน เวลาเวลา
ได้อะอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเอามันดักซ้ายดักขวาข้ามัน
ช่วยอยู่
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
ช่วยอยู่ม่อนช่วยอยู่ม่อนช่วยอยู่
ยัง ยัง ยัง
ช่วยอยู่
หมดเวลาหมดเวลาแล้ว
ยัง
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
ไอ้โถ่ ไอ้โถ่
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วสรุปรอบนี้พี่เฟรมกับแมงดานะผมสามารถหาพี่เวฟเจอได้แค่คนเดียวโอ้ยมอนมึงไม่ใจเลยวะไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้มึงแม่งกระจอกว่ะ
มันหาไม่เจอจริงด้วย
อ่าโอเคทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมเดี๋ยวพี่เวฟก็ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ
เหี้ยยังไม่ได้แอบเลย
เฮ้ยมันคาใจอ่ะมันคาใจอ่ะ
ใครวะ
อยากอยากเล่นต่อ
เฮ้ยมึงเล่นต่อมึงคิดว่ามึงจะหาเจอเหรอปอน
เฮ้ยเก็บเก็บไว้ part หน้าปอนเก็บไว้
เออ
part หน้า
เออเก็บไว้ part หน้าเก็บไว้
เออใช่
part หน้าโอ้โห part นี้ไม่ได้เป็นไม่เป็นไรทำใจไปเถอะ
ใช่ใช่
ทำใจ
นะ
โอ้โหโคตรเหี้ยเลย
ทำใจไปเถอะใจ
ถ้าเกิดนะมี
เดี๋ยว
part หน้าก็กดไลค์ไว้เยอะแล้วกันนะ
เออโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ไว้ไม่เกินเด็ดโคตรไกลเลย
ไปแล้วครับผม เดี๋ยวกูลอง game mode game mode หนึ่งดิ มานี่มานี่มึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแม่งตีแบบโคตรกระเด็นนะดูดิ โอ้ถ้าเมื่อกี้มาคนเดียวนะกูไม่ตายหรอกบอกให้
เออ